สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้น้ำอ้อยก็มีมีดอีเหน็บควาญช้าง สวยๆเลยนะคะสิบเล่มมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะทำจากเหล็กสปริงโชคเลยนะคะ อีเหน็บควาญช้างเป็นครั้งแรกที่เราทำนะคะ วันนี้มาเซตใหญ่เลยสิบเล่มเลยนะคะแล้วก็ด้ามนะคะด้ามด้ามจับตรงนี้นะคะทำจากไม้รกฟ้าด้วยนะคะแล้วก็สันคอจากสแตนเลสทำจากสแตนเลสด้วยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วสี่หุน กว้าง หนึ่ง นิ้วห้าหุน สันหนา ห้า มิล หนัก สี่ร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ ด้ามจับตรงนี้นะคะ ด้ามจับตรงนี้ หก นิ้วครึ่งทุกเล่มเลยนะคะทำจากไม้รกฟ้านะคะ สวยมากเลยค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ความยาว สิบสาม นิ้วสี่หุนเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ เป็นมีดที่พกพาหรือว่าสะสมนะคะ ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ สวยงามเลยค่ะ เล่มที่สองนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วสามหุน กว้าง หนึ่ง นิ้วห้าหุนนะคะ สันหนา ห้า มิล หนัก สี่ร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ด้ามจับตรงนี้เป็นไม้รกฟ้าดูลายเขาสวยมากเลยนะคะ อยากให้เห็นลายไม้รกฟ้าเนาะ อันนี้ทำเลขติดไว้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด ต่อไปนะคะ เล่มที่สามนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วสองหุน กว้างกว้าง หนึ่ง นิ้วสี่หุนนะคะ สันหนา ห้า มิล หนัก สี่ร้อย กรัมค่ะ สวยมากเลยค่ะ เล่มที่สามก็สวยนะคะ น้ำหนักจะไม่เยอะเกินนะคะ ประมาณ สี่ร้อย กรัมเกือบเกือบทุกเล่มนะคะ สี่ร้อย กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่มที่สี่นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วหนึ่งหุนนะคะ กว้าง หนึ่ง นิ้วสี่หุน สันหนา ห้า มิล หนัก สี่ร้อย กรัมนะคะด้ามจับก็ หก นิ้วครึ่งเหมือนเหมือนกันนะคะ ทำจากไม้รกฟ้านะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เล่มที่สี่นะคะ ต่อไปเล่มที่ห้า ความยาวจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วหกหุนนะคะ กว้าง หนึ่ง นิ้วห้าหุน สันหนา ห้า มิลนะคะ หนัก สี่ร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ความยาวด้ามคล้ายๆกันหมดเลยคือ หก นิ้วครึ่งนะคะ ไม้รกฟ้าก็เป็นไม้มงคลนะคะไม้รกฟ้านี่จะเป็นไม้มงคลนะคะ ที่เขาจะ ชอบเก็บสะสมด้วยนะคะสำหรับไม้รกฟ้านะคะ สวยมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เล่มที่หกใบยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วห้าหุน กว้าง หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง นิ้วสี่หุนนะคะ กว้าง หนึ่ง นิ้วสี่หุน สันหนา ห้า มิล หนัก สี่ร้อยสิบ กรัมนะคะ น้ำหนักก็พอๆกันเนาะ ต่อไปเลยนะคะ อ้อยไปเร็วนิดนึงเนาะ มีสิบเล่มเลยนะคะ ต่อไปเล่มที่เจ็ดนะคะ ความยาวจะอยู่ที่สิบสองนิ้วห้าหุน กว้างหนึ่งนิ้วสี่หุนนะคะ สันหนาอยู่ที่ห้ามิล น้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ ด้ามจับก็ไม้รกฟ้าเหมือนกันหกนิ้วครึ่งนะคะ เดี๋ยวดูอีกนิดนึงนะ ดูความสวยนะ เล่มนี้สวยจริงค่ะ เล่มที่เจ็ดแล้วนะคะ ต่อไปเล่มที่แปดนะคะ เล่มที่แปดใบยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วสี่หุนนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วสี่หุน สันหนาห้ามิล หนักสี่ร้อยกรัมนะคะ สวยมากเลยค่ะ ด้ามจับเหมือนกันนะคะหกนิ้วครึ่งนะคะ ไม้รกฟ้าทั้งสิบเล่มเลยนะคะ สันคอสแตนเลสด้วยนะคะ ต่อไปเล่มที่เก้าแล้วนะคะ เล่มที่เก้าใบยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วสามหุน กว้างหนึ่งนิ้วสี่หุน สันหนาห้ามิล หนักอยู่ที่สามร้อยห้าสิบกรัมนะคะ สำหรับเล่มนี้นะคะ เล่มนี้เบากว่าเพื่อนเนาะ เล่มนี้เบากว่าเพื่อนนะคะ แต่ความเฉียบคือสวยมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สิบนะคะ เล่มที่สิบความยาวจะอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วสี่หุน สันหนาห้ามิล หนักสามร้อยเจ็ดสิบกรัมนะคะ ด้ามจับเป็นไม้รกฟ้า สวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับอีเหน็บควาญช้างนะคะ คือตรงนี้เขาจะมีงอนนิดนึงนะคะ แล้วก็สวยมากเลยค่ะ เล่มเล่มที่สิบนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจทักน้ำอ้อยมาได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม นะคะ แล้วก็แอดหรือเพื่อนๆอยาก ติดต่อแบบอยากเห็นรูปก็แอดไลน์มาได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มีดสวยๆทั้งสิบเล่ม เพื่อนๆคนไหนสนใจอย่าลืมทักมานะคะ วันนี้น้ำอ้อยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ